สวัสดีเพื่อนชาว โฟร์ Wheel Time นะฮะวันนี้เราอยู่กับ Heat Edge นะฮะ Red Metallic นั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเพิ่งได้มานะฮะไม่นานจึงออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวพิเศษด้วยนะฮะเป็น Limited Edition ด้วยนะฮะสังเกตจากนี่ฮะราคาบอกอยู่แล้วนะสี่ร้อยแปดสิบนะฮะไอเทมจะมีรหัส เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ นั่นก็คือรหัสขึ้นต้นด้วยเลขเก้านั่นเองนะฮะเป็น Limited Edition นะฮะ Limited Edition ยังไงฮะเรามาดูกันดีกว่านะฮะนี่นะฮะจะเป็นสีแดงแบบบอดี้สะท้อนตัวนี้จะเล็บค่อนข้างดำนิดนึงนะฮะอย่าอย่าถือสาเพราะว่า พอเล่นทำไม่ยากต้องไขน็อตติดกาวใส่จระบีฉีดน้ำมันมันเนี่ยมันดำซะแน่นอนนะฮะแล้วนดุดเลิกกาวตาช้างเยอะมากนะฮะ เห็นว่า เอ่อ ตัวของ อุปกรณ์ที่ให้มาจะน้อยมากนะฮะทรงนี้เป็นทรงแบบ เอ็ม เอ ฮะเป็นทรงใหม่ล่าสุดเลยนะฮะก็คือบอดี้ตัวนี้เนี่ยจะมีความกว้างนะฮะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังดีมากๆซึ่ง มันกว้างขนาดว่าไม่ต้องใส่กันชน ด้านบนก็ได้นะฮะเป็นไงสวยไหมนะฮะข้อดีของบอดี้ตัวนี้ก็คือวิ่งแบบเนียนมากนะฮะก็คือคุณใส่ปุ๊บเนี่ยมันวิ่งแบบเนียนเลย นะคือวิ่งแบบเนียนๆวิ่งแบบไหลๆนะฮะวิ่งแบบผู้ดีอะนะว่าง่ายๆนะฮะซึ่งเราจะเห็นกับบอดี้ที่เป็นรถเก๋งซะเป็นส่วนใหญ่แบบนี้นะฮะแน่นอนว่าวิ่งแบบผู้ดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันมีอะไรให้เราประกอบบ้างนะฮะ Limited Edition นะฮะ Limited Edition นี่เลยไว้หล่นนะฮะ ก็ตัวนี้ถ้าใครที่อยากเล่นแบบ Open Box นะฮะแล้วก็วิ่งแบบผู้ดีเลยวิ่งแบบลื่นๆเลยไหลๆเลยเนี่ยนะฮะแนะนำว่าโครง เอ็ม เอ เนี่ย ให้คุณได้ดีอย่างแน่นอนนะฮะ นี่ นะฮะ ดูจากทรงแล้วคิดว่าประกอบไม่ยากนะฮะเพราะว่าเรามีความสามารถในด้านการมั่วอยู่แล้วนะฮะก็เนี่ยฮะประกอบลงไปกึบ กึบเนี่ยฮะ เป็นไงบอดี้เด็ดไหมสวยไหม ตัวนี้สวยนะเนี่ยฮะใส่เข้าเสร็จแล้วนะฮะ ก็ดูจากบอดี้ด้านหน้าเนี่ยนะฮะก็สังเกตว่าเวลาลมนะฮะตีเข้ามาเนี่ยอ่ะอันนี้จะเป็นทรงแบบเขาเรียกว่า รถแบบ full car ฮะสังเกตว่าตัวเนี้ยโครงมันจะปิดล้อนะฮะเขาเรียกว่า full car ก็เวลาลมมันตีเข้ามาเนี่ยก็จะไม่โดนล้อฮะก็จะปึ๊บผ่านไปนะฮะแล้วก็ผ่านปีกตรงนี้นะฮะแล้วก็สร้างแรงกดนะฮะเพื่อให้รถเนี่ยมันเหมือนกับว่าอยู่พื้นมากขึ้นนะฮะพวกสปอยเลอร์พวกปีกพวกเนี้ยสำคัญมากๆนะฮะพวกเนี้ยพวกลมที่เข้าไปเนี่ยมันจะคอยกดรถเอาไว้นะเวลาวิ่งเร็วๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นชุดนะฮะของตัวของชาสซีทั้งหมดนะฮะพวกห้องเครื่องต่างๆนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นชุดที่เล่นง่ายมากๆเพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนนะฮะ เรื่องของมอเตอร์ง่ายมากๆด้วยแก๊กเดียวฮะเนี่ยฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวตัวปิดห้องเครื่องนะฮะซึ่ง ดีมากๆเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนว่ามันดีขนาดไหนนะฮะนี่พอเราแกะมาเสร็จใช่ไหม นี่ฮะ โครงแบบ เอ็ม เอ เนี่ยนะคุณ ประกบเข้าไปนะสมมติสมมติใส่หมดแล้วสมมติใส่เฟืองหมดแล้วนะฮะก็ประกบเข้าไปแบบนี้ ผิดด้านไปเนี่ยอันนี้ด้านเนี่ยฮะวิธีการก็คือเราวางลงไปฮะวางอย่างนี้ แล้วก็ดันเข้าไป เห็นไหมติดแล้ว ตอนแกะเนี่ยก็ถอดฐานออกแล้วมือบีบ แล้วดันขึ้นหลุดแล้วเป็นไง เป็นโครงที่แบบเหมาะสำหรับพวกเราอย่างมากนะ เพราะมันทำงานง่ายมากๆ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ นะฮะ เนื่องจากว่าคันนี้เป็น Limited Edition นะ ดังนั้นนาดุดก็จะขอละเรื่องของการใส่จาระบีไว้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นล้อฮะ เราจะมาประกอบล้อกันก่อนนะฮะ ล้อรุ่นนี้สวยมากๆนะฮะ เป็นแม็กแบบสวยมาก แล้วยางนิ่มนะฮะ ยางเนี่ยใส่ง่ายเลยนะฮะ ใส่แล้วสวยมากนะฮะ ใส่เข้าไปฮะ ครบนะฮะ ใส่ง่ายมาก ยางดีมากฮะ ยางนี่ไม่ใช่แบบ super hard นะฮะ รู้สึกเป็นยางธรรมดาเลยนะฮะ เหมือนเป็นยางธรรมดาเลย นิ่มๆนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเด้งหน่อย เวลามันหล่นตุ๊บเนี่ย หมายถึงว่าเล่นสนามที่แบบมีกระโดดเยอะๆเนี่ย มันจะ มันจะเด้งดึก เด้งนิดนึงนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ล้อมันไม่ใหญ่มากนะ ก็อาจจะไม่เด้งเยอะเท่าไหร่นะฮะ นะ เราดูดีกว่าว่าจากที่ไม่มีเพลาสี่ล้อเนี่ยมันทำงานยังไงนะฮะ ขั้นแรกก่อนเลยนะฮะ คุณจะต้องใส่สีชมพูลงไปนะฮะ กับล้อก่อนเลยนะฮะ แล้วก็จะล้อประกอบกัน นี่ งึบ นะฮะ ตาไก่หนึ่งอัน นะฮะ งึบ อย่างนี้นะฮะ งั้นคุณหยิบมันขึ้นมาฮะ โอเคไหม ใส่เข้าไปฮะ ครึ่งเดียว ลืมสีชมพูฮะ ใส่สีชมพูเข้าไปก่อน ปึ๊บ หด หล่น ก็จะเห็นสีชมพูมาแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาตัวตาไก่นะฮะ อีกด้านหนึ่งนะฮะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะไม่มีตัวของถ้วยทองเหลืองนะฮะ รองเหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะ รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่มีละ ใส่เข้าไป หมับเข้าให้ เล็งให้ตรงๆ ค่อยบีบเข้าไปฮะ ระหว่างที่ใส่นี่ก็พยายามดูด้วยฮะว่าไอ้เหล็กเนี่ยมันตรงกับเหลี่ยมล้อหรือเปล่านะฮะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยตาไก่มันหลุดออกมาเห็นไหมฮะ เวลาวิ่งอย่างนี้จะไม่ดีนะฮะ อย่างนี้คือล้อมันขยับได้นะ ต้องพยายามบีบเข้าไป แต่ว่าอย่าให้แน่นเกินไปนะฮะ เพราะถ้าแน่นเกินไปเนี่ย มันก็จะวิ่งไม่ดีนะฮะ อย่างนี้โอเคอยู่นะฮะ วิ่งดีมาก อย่างนี้ไหลๆเลยนะฮะ ก็ทำให้มอเตอร์แล้วก็ระบบเพลาทั้งหมดทำงานได้ดีขึ้นนะฮะ ขั้นต่อมาเราก็ทำอย่างนี้ฮะ กับตัวของล้อหลังเช่นกันนะฮะ ตาไก่อีกอันหนึ่งใส่เข้าไปนะฮะ อย่างที่บอกว่าจะไม่มีตัวถ้วยทองเหลืองเหมือนเหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะ นี่เป็นรุ่นใหม่นะฮะ เล็งให้ตรงเหลี่ยมฮะ อันนั้นก็ใส่เข้าไปนะฮะ อย่าลืมกดเข้าไป จึ๊บนะฮะ พยายามเช็คว่าตาไก่เนี่ยมันหลุดออกมาหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่หลุดเราล้อหมุนได้ คือคุณทำได้ดีมากนะ อ่ะ ต่อไปเราจะเอาตัวของเพลาตัวใหม่นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย หลายคนจะไม่ทราบนะฮะ มันมีแบบนี้มาให้แล้วเลยนะฮะ อย่างที่บอกเราละการใส่จาระบีเอาไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะฮะ อึ๊บ อย่างนี้นะฮะ จริงๆจะไม่ใส่ก็วิ่งได้นะ แต่พอใส่แล้วมันก็ ก็แน่นขึ้นดีนะฮะ แล้วก็ไม่มีอาการหลุดอะไรเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ งั้นเราก็วางลงไปฮะ ตุบนะฮะ จะเห็นว่าพอ พอสีชมพูหมุนเนี่ย สีเขียวหมุนด้วยเห็นไหม นี่เป็นไง เป็นไง อ่ะ เดี๋ยวเราทำอย่างนี้กับด้านหลังด้วยนะ หลังจากนั้นเราจะเอามอเตอร์เนี่ยกับสวิตช์มาวางนะ เพื่อให้มันขับเคลื่อนไปนะฮะ สวิตช์นี่ก็สังเกตง่ายๆฮะ ถ้าเป็นตัวของ อ่า รุ่นนี้นะฮะ ให้พยายามเอาแผ่นทองแดงเนี่ยนอนอยู่ด้านหน้านะฮะ ดูไม่ยาก นะฮะ ประกอบง่ายฮะ รถรุ่นใหม่ๆ ประกอบ จริงๆมันก็ประกอบ <laughs> ประกอบง่ายมาทุกรุ่นนั่นแหละ นี่เห็นไหม มาแล้ว เดี๋ยวด้านหลังนะฮะ แล้วก็ใส่ลงไป นะฮะ ด้านหลังก็จะอีกแบบหนึ่งใช่ไหม ก็คือให้เป็นตัวฐานชนแทน นี่ ตัวของมอเตอร์นะฮะ เวลาสวิตช์มอเตอร์เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ จำภาพไว้นะ นะ เวลาหมุนเนี่ย มันจะไม่แผ่น ทอง เอ่อ ทองเหลืองตรงนี้มันชนกัน ทองเหลืองทองแดงเนี่ย ทองแดงใช่ไหม เนี่ยชนกันปุ๊บมันก็วิ่ง เก็ตไหม อ่ะ หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องใส่ตัวของมอเตอร์เข้าไปนั่นเองฮะ ซึ่งรุ่นใหม่ๆจะมีมอเตอร์แถมมาแล้วนะฮะ รุ่นเก่าๆจะไม่มีนะฮะ เราก็ใส่หัวสีม่วงเข้าไปฮะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่า มันจะค่อนข้างทนทานกับพวกตอนที่เป็นหัวสีขาวนะฮะ พอสมควร นี่ฮะ จึ๊บ เรียบร้อยฮะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวล็อกมอเตอร์เข้าไปแทนนะฮะ วิธีการใส่ก็ไม่ยากฮะ อย่างที่บอกก็คือด้านหัวนะฮะ ใส่แบบนี้ ด้านท้ายใส่แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเรามองไปที่รถฮะ จะเห็นรูสองรูนะฮะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเขาจะไว้ถอดมอเตอร์นะฮะ ก็จะมีด้านที่เป็นเดือยาวๆเนี่ย ทิ่มลงไปเลยฮะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ วางลงไปเลย อย่างนี้ โอ้ยผิด ด้านหน้าคือด้านนี้ โอ้ งงฮะ นี่ฮะ ดันเข้า คลิก เสร็จ เรียบร้อยฮะ นี่ก็จะกลายเป็น รถนะฮะ ของโครง เอ็ม เอ นะฮะ ใส่เนื้อไป เงือบ เงือบ นะฮะ อันนั้นคุณใส่ body เข้าไปนะฮะ ล็อกนิดหน่อยฮะ เพื่อความเท่ด้วย ตัว ตัวล็อก body นั่นเองนะฮะ นะฮะ แล้วเราก็จะได้ตัวของ Heat Edge นะฮะ Red Metallic นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโครงสีแดงแบบสะท้อนแสงด้วยนะฮะ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการติดสติกเกอร์ล้วนๆฮะ ติดออกมาแล้วก็จะคงหน้าตาแบบนี้ ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนติดเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะ แล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะสำหรับตัวของ Heat Edge นะฮะ หลังจากที่เราติดสติกเกอร์เสร็จไปแล้วนะฮะเองนะฮะ หน้าตาดูดีมีสกุลนะฮะ สมเป็น Limited Edition มากๆนะฮะ สำหรับราคาในที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะฮะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะฮะ ตามท้องตลาดทั่วๆไป ตอนนี้ยังมีให้เก็บอยู่ก็แนะนำนะฮะว่าให้เก็บ นะฮะ ไว้ก็ดีเหมือนกัน สวยฮะ แถมถ้าเกิดว่าคุณอยากได้รถที่วิ่งแบบผู้ดีแล้วแล้วก็นะฮะ เอ็ม เอ Chassis นะฮะ จะให้คุณได้อย่างแน่นอนนะฮะ วิ่งแบบผู้ดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปเท่านี้นะ ขอบคุณท่านที่ติดตามมาฮะ กดสมัครรับข้อมูลด้านล่างของคลิปนะฮะ และติดตามเรานะฮะ กับคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะ มาเรียงๆนะฮะ นกบินเฉียงไปทั้งหมู่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ